โอเคครับ กระบวนการต่อมาครับ เป็นกระบวนการที่ส่วนใหญ่เราจะมักขาดไม่ได้เลย เป็นการรับเงินมัดจำนะครับ จากลูกค้าครับ เช่นการมัดจำสินค้าต่างๆนะครับ โอเค ตัวอย่างเนี้ย ไอ้เจ้าเนี้ยมันมีมัดจำอยู่แล้ว ที่ค้างอยู่ ผมทำเจ้าหนึ่งแล้วกันให้ดูเช่นเจ้านี้แล้วกัน คือหลักการมัน ขอดูประวัติกันเนาะ มีการจ่ายไปแล้ว 2 ครั้ง เอานี้แล้วกันง่ายดีก็คือ เลือกลูกค้าครับ แล้วก็ใส่วันที่มัดจำนะครับ แล้วก็ใส่สมุดรายวันมัดจำแบบไหนนะครับ ใส่แวตครับ ว่าเป็นแวตแยกแวตรวมนะครับ แล้วก็ใส่เงินมัดจำว่าเขามัดจำเรากี่บาท เพื่อจะออกใบกำกับให้เขา แล้วก็รับโอนเท่าไหร่ อันนี้เป็นประวัติว่ามีการตัดมัดจำเท่าไหร่ ตัดที่ใบกำกับไปแล้ว 2 ใบ แบบที่เราเป็นตัวอย่างเบื้องต้นไปแล้ว แล้วก็จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดจากใบมัดจำใบนั้น เราก็สามารถปริ้นใบกำกับภาษีเขาได้ครับนี่รับเป็นเช็ค หรือรับเป็นส่วนต่างอื่นแล้วนี่ดู GL นะครับ ตัวนี้มันมีบริษัทนี้มีอยู่หาง่ายๆ เจ้านี้เนาะขอสร้างเงินมัดจำใหม่นะครับปึ๊บจากนี้เร็วๆเลยละกันปึ๊บรายการอันนี้มัดจำ 10 ร้อยพันครับ มียอด 1,000 บาทครับ รับเป็นเงินโอนนะครับปึ๊บโค้ดครับจำมาเสร็จละ เปิดลูกค้าเจ้านี้ ทีนี้เครดิต 15 วัน ก็บวกไป 15 วัน ค่าของเคสมมติเคสที่บัญชีลืมไปสมมตินะจำนวน 1 ชิ้น 2,000 บาท มานี่มีแวตเป็น 2,000 นะครับ เซฟ แล้วก็โพสต์ปุ๊บ ถ้าเกิดมีมัดจำจะเป็นโพสต์2แต่ถ้าบัญชียังรันกดไปนะครับ มันจะขึ้นเตือน ว่ามีมัดจำครับ ถ้าไม่เอาก็ลบทิ้งซะ ถ้าเอาก็เอามาใช้ เคสนี้เราเอามาใช้นะครับ เรากดเลือกมัดจำครับจำนวน 1,000 บาทเอามาใช้ เราต้องการเอามาใช้เท่าไหร่ดี 500 แล้วกัน 500 บาทมาหักละกันง่ายปึ๊บ ก็จะหักปึ้ง save แล้วก็โพสหรือโพสเลยก็ได้ ผมชอบ save แล้วก็โพสก่อน ทีนี้เสร็จแล้วกระบวนการตั้งลูกหนี้และหักเงินมัดจำนะครับ GL จะเป็นอย่างนี้ครับมีการตั้งหนี้เรียบร้อยแล้วก็เอาเงินมัดจำมาหักนะครับ500 บาทโอเค เราทำเจ้าเดิมลูกค้าเจ้าเดิมครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูเงินมัดจำก่อนว่าเงินมัดจำ ใบเนี้ยของเราเป็นไงบ้างเราลอง refresh นะครับ ปึ้ง ใบนี้ ก็จะมีประวัติการตัดไปแล้ว500เงินมัดจำใบนี้ครับ ลูกค้าเจ้านี้เจ้าเดิม กด create สร้างอีกอันหนึ่ง เลือกลูกค้าครับปึ้ม อันนี้ก็ PO แหละ PO ชื่อลูกค้า ที่ เรียกสินค้าไป หน่วย10 ร้อยพัน 2,000เหมือนเดิม save โพสมันถึงจะดึงมาให้นะครับโพสโป๊จะดึงโป๊นี่ดึงมาแล้วเราก็เลือก ก็เหลือ500นะครับเราก็มาตัดอีกที ผมเคสนี้ผมตัดอีกที300แล้วกัน จะได้รู้ว่ามันทยอยตัดได้เรื่อยๆ โอเค save โพส ผมตั้งเรียบร้อยแล้วครับเกิด GL แล้วปุ๊บแล้วผมก็กลับมาที่เงินมัดจำนะครับใบเดิมแล้วก็ refresh มาให้ดูว่ามีประวัติ การตัดเพิ่มไหมประวัติการตัดก็จะเป็นอย่างนี้ครับตัด500ตัด300คงเหลือ200นะครับ สามารถมาเอามาตัดได้อีก200ผมเอาอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันหมด ผมไปเอาตัดที่ จ่ายชำระดู รับชำระการเครียด เจ้านี้ มันมีเงินมัดจำเหลือ คือมัดจำเนี่ยไปตัดได้หลายที่เหมือนกัน มา นี่โอเค เต็ม แล้วก็ มีมัดจำด้วย เหลือ200ออกมาตัดได้200ครับ มัดจำ200 ลูกค้าจ่ายเงินมา เท่านี้ จ่ายเงินสดแล้วกันครับเพื่อง่าย 3,224 ได้ไหม ปึ๊บ ก็โพสต์ไปละก็คือเราเอาเงินมัดจำมาตัดที่รับชำระด้วย ประมาณนี้ เป็นรายได้รับล่วงหน้านะครับ กด refresh ดูดิเป็นยังไง ครับก็ไปตัดที่ใบกำกับแล้วไปตัดที่การจ่ายชำระและรับชำระตรงนี้ครับ โอเคครับจบกระบวนการสร้างมัดจำแล้วก็การเอาเงินมัดจำมาตัดได้2ที่คือตัดที่ใบกำกับ แล้วก็ตัดที่การรับชำระได้ด้วย โอเคครับจบกระบวนการ สร้างใบมัดจำ รับมัดจำแล้วก็การตัดรับมัดจำนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ